น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคและสาวลาวพารวยครับ มื้อนี้ทางช่องเฮาเดินทางมาอยู่ที่ อ่างคำบากพี่น้อง หรือว่าอ่างหินแผง แถวนี้เอื้นอ่างหินแผงนะครับ หรือว่าอ่างคำบากนะครับ พี่น้อง ครับบรรยากาศตอนแรกบรรยากาศเย็นๆครับวิวอากาศดีดีนะครับ พี่น้อง
ของวันที่
สิพา FC มาเที่ยวแหน่มาชมบรรยากาศสวยๆ ของอ่างเก็บน้ำห้วยคำบากตอนนี้ก็สิประมาณอยู่5 โมงแลงเนาะสาวลาวเนาะ
โดย5 โมงแลงของแลงของวันที่หยังนะมัน
วันที่ 20
วันที่
25
25เนาะ
แม่น25แต่ว่าทั้งพุ่นมันเอิ้น25นะครับพี่น้อง
แม่น <laughs> ทางฝั่งลาวจะเอิ้น25
บ้านนี้ทางช่องเฮามื้อนี้มาเที่ยวก็บ่ได้มาเที่ยวซื่อได้สาวลาวแม่นบ่
แม่น
สิได้หยังมาฝากตอน FC
ได้ตัวเลขแนวทางเลขมีที่มาเนาะมาฝากมาต้อน FC ทางช่อง
โอ้ตัวเลขมีที่มา
โดย
เป็นโค้งสุดท้ายบ่หรือเป็นโค้งใดนี่
เป็นโค้งสุดท้ายบ่
โอ้แม่นครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่า
เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ทางช่องเฮาได้คุยกับเจ้าของแนวทางเพิ่นแล้ว ว่าก็ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง FC ก็คอมเมนต์มาหลายเนาะสาวลาวเนาะ
โดยคอมเมนต์มาหลายว่า อยากได้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
อยากตัดอยากได้ชุดตัดคัดเน้นแล้ว
แม่นอยากได้สุดตัด
เพราะว่า FC ยันหาหยิบจับฉลากกินแบ่งบ่ได้แม่นบ่สาวลาว
ย่านสลากกินแบ่งเบิดก่อนเนาะสินำหาบ่ได้เนาะ
แล้วบัดนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะจาก ทางช่องเฮาบ่ว่าสิเป็นสาวลาวพารวยวิไลให้โชคนะครับ
โดย
ก็ถือว่าเป็นความโชคดี ของ FC นำพร้อมเนาะสาวลาวเนาะ
ของ FC ทางช่องเฮาทุกคนเนาะที่เฮาได้ตัวเลขแนวทางมา อาจจะยังทันอยู่เนาะไปหาจับสลากกินแบ่งในตอนนี้
ครับ งวดที่แล้วพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ แนวทางตัวเลขของ ตัวเลขมิถิมานะครับ เข่าแตกบนล่างนะครับเพราะว่าเฮาเคยเสนอไปแล้วเนาะสาวลาวเนาะ
โดย
เป็นคลิปก่อนๆนั่นแม่นบ่
อันช่องสาวลาวพารวยอาจจะยังบ่ได้ลงเนาะอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่สาวลาวพารวยได้ลงเนาะ
แม่น แม่นครับ ช่องวิไลโชคนี่ลงไปลงมานี่2 งวดแล้วสาวลาวพารวยนี่เป็นคลิปแรกครับมื้อนี้
แม่น
ที่เฮาถ่ายทำ
เป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายนำเนาะ FC ทุกคน
แม่นครับสำหรับแนวทางตัวเลขมีที่มานะครับ เป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุด ว่าเจ้าของแนวทางเพิ่นสิวงกลมให้ตัวใด นะครับสายวิ่งสายแลนเพิ่นสิ วิ่งให้ตัวใดแน่นะครับพี่น้องเฮาตอนนี้ก็ทางแอดเฮา กำลังสิเขียนแนวทางตัวเลขอยู่เพราะว่าโทรคุยกัน สดๆเมื่อกี้นี่ครับกับเพิ่นนะครับเพราะว่าทางช่องเฮาก็ขอไปเนาะสาวเล่าเนาะ
โดย
เพราะว่าย่าน FC หาซื้อบ่ทันแม่นบ่
แม่นต้องหามาให้ทันเนาะย่านหาซื้อบ่ทัน สำหรับตัวเลขแนวทางหวยเลขมีที่มาเนาะ
ครับประจำงวด
ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นี้เนาะ
ครับ
ที่สิฮอดนี้
งวดก้อนนั่นแตกบนล่างลี่สาวเล่า
โดยแตกบนล่างแต่ว่าเสียดายที่สาวลาวบ่ได้เอามาลงให้ FC ทางช่องสาวลาวได้เป็นตัวเลขแนวทางเนาะ
โอ้สรุปแล้วกับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของช่องสาวเล่าพารวยน้ำตัวนี้
โดยเป็นโอกาสดี
เป็นคลิปแรกแม่นบ่
โดย
โอ้ครับเป็นคลิปแรกของช่องสาวเล่าพารวยนะครับแต่ว่าช่องวิไลให้โชคนั่น นะครับถ่ายทำมาหลายคลิปแล้วนะครับ เอาครับพี่น้อง อีกรออีกสักครู่นะครับกับเบิ้งวิวสวยๆของ อ่างคำบากเข้าไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ อากาศดีดีครับอ่างคำบากอ่างห้วยหินแผงนะครับ ตอนนี้นะครับ ทาง FC เฮาทางแอดกำลังเขียนตัวเลขแนวทางอยู่นะครับก็รอสักครู่ คุยกันไปนะครับ บางคนก็สิว่าเฮาเว้าดูเว้าโดนนี่เนาะสาวล่าแม่นบ่
แม่นคันเราบ่เว้าดูเว้าโดนมันก็จะบ่ครบ8นาทีเนาะถ้าบ่ครบ8นาทีแล้วก็ พวกแอดก็สิบ่ลงโฆษณาบ่ได้เนาะก็จะบ่มีรายได้เติมน้ำมันไปหาตัวเลขแนวทางหาคลิปเด็ดๆดีๆเนาะมาฝากมาต้อน FC ทางช่องเราเนาะ
ครับแม่นนี่ครับคือเหตุผล อ่านเวลาอัดคลิปสด พลคน FC บางท่านก็บ่เข้าใจเนาะครับก็คอมเมนต์มาว่าเป็นหยังคือเว้าหลายแม่นบ่สาวเล่า
แม่น แม่นบางคนก็บ่เข้าใจว่าคอมเมนต์ว่าเราเว้าหลายเนาะแล้วก็เว้าโดนถ้าเราบ่เว้าโดนมันก็บ่ครบชั่วโมงเนาะเราก็จะบ่มีรายได้
เนื้อบ่ครบ มันต้องให้ได้8 นาทีขึ้นแม่นบ่สาวเล่า
โดย แม่น
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางตอนนี้ก็เอาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวแอดเพิ่นสิส่งมาให้ทางช่องเฮา นะครับให้เบิ่งสาวลาวเพิ่นสิแล้วแล้ว
ให้เบิ่งเนาะว่ามันสิเหลือจักคู่เนาะสิตัดลงเหลือจักคู่แล้วสิฟันเน้นไปตัวใดเนาะ
ครับ ครับแนวทางตัวเลขมิถิมาน่าติดตามเด้สาวลาวเพราะว่าเพิ่น งวดที่แล้วแตกบนล่างเลยเด้
โดย
ครับเอาพี่น้อง ตอนนี้ทางแอดเพิ่นก็ส่ง
พร้อมแล้วเนาะ
สคริปต์มาให้แล้วนะครับพี่น้อง
เอางวดที่แล้วเด้อครับ โชว์ก่อน
อันนี้โซงวดที่แล้วก่อนเนาะว่ามันออกตัวใดเนาะ
เอาครับงวดที่แล้วเพิ่นวิ่ง1กับ5พี่น้อง FC ครับเพิ่นวิ่ง1กับ5งวดประจำวันที่16กรกฎาคม65ที่ผ่านมาแม่นบ่
โดย
เพิ่นวิ่ง1กับ5เนาะสาวลาว
โดยแม่นแล้ววิ่ง1กับ5เนาะแล้วก็วงกลมไปที่19แล้วก็50เนาะ
ครับแต่ว่าแนวทางเพิ่น นี่ครับพี่น้อง เห็นชัดเจนบ่ครับ
เห็นอยู่บ่น้อ
เพิ่นวงกลมไปที่50แต่ว่า53นี่เพิ่นบ่ได้วงกลมนะครับพี่น้องชัดเจนบ่นี่ครับ เป็นแนวทางตัวเลข ที่เฮาได้ออกไปคลิปก่อนนั่นนะครับ ถือว่าแตกบนล่างนะครับพี่น้องเอา นี่เป็นงวดประจำวันที่6ที่ผ่านมานะครับงวดวันที่16ที่ผ่านมานะครับ เอาพี่น้อง
เอาเฮามาเบิ่งเนาะงวดประจำวันที่1สิงหาคมกันเลยเนาะ
ครับ
6 นาที
ครับเอารอสักครู่ครับ มาเบิ่งงวดประจำวันที่1 สิงหาคมที่จะถึงนะครับ ว่าแนวทางตัวเลขมีที่มา คลิปแรกทางช่องวิไลให้โชคนะครับ เสนอไปแล้วนะครับ วิ่งเพิ่นวิ่ง9กับ6นะครับคลิปแรกพี่น้องคือสิจำได้แต่งวดนี้ คลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายท้ายสุดเพิ่นวงกลมมาให้แล้ว เอาสาวเล่าอ่านให้เพิ่นฟังจังก่อน
เอาสำหรับตัวเลขมีที่มาเนาะก็จะวิ่งไปที่9กับ6เนาะบนล่างเนาะแล้วก็
ประกบคู่
ประกบคู่ให้
ครับ
91แล้วก็6 96เนาะ60แล้วก็65 92 97แล้วก็63 68 93 98 46 64เนาะแล้วก็69 5เอ้ย95แล้วก็67เนาะ
ครับ
โซโซ
เอาครับตัวเลขแนวทางนะครับ9เป็นหลัก10นะครับก็สิทวนอีกรอบหนึงมี91
เอาโซดู
96 92 97 93 98 95แล้วก็สำหรับสุด6เป็นหลัก10 60 65 63 68 64 69 67เอาพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขนำกันว่าเพิ่น ตัดตัวใดแน่วงกลมตัวใดแน่นะครับเอา FC ชัดเจนบ่ครับ
เห็นชัดเจนบ่เนาะ FC เฮา
แนวทางตัวเลขครับ ครับเอาเห็นชัดเจนบ่ครับพี่น้อง
ชัดชัด
ถ้าชัดเจนละ
ครับเพิ่นวงกลมแคปหน้าจอไว้น้ำนะครับ FC เฮาครับแคปหน้าจอไว้น้ำครับ นี่เป็นแนวทางตัวเลขมิติมาแม่นบ่สาวเล่า
เลย นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางเลขมีที่มาโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
โค้งสุดท้ายท้ายสุดเลยบ่
แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเด้อ FC ทางช่องเฮาเนาะ
ครับ
โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะ
แม่นสำหรับแนวทางตัวเลขมิติมาประจำงวด
เลย ประจำงวดวันที่1สิงหาคม2565เนาะ
ครับเอาไปไว้ยิบจับสลากกินแบ่งเนาะสาวเล่าเนาะ
เลย ก่อนสิเบิดเด้อ FC ทุกคนไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งเอาเนาะ
พอทัดอยู่หรอกสาวเล่ามื้อนี้ก็เป็นแรงของวันที่25 เนาะ
น่าจะทันอยู่ดอกอีกจะหลายมืออยู่
ครับเอาแคปหน้าจอไว้น้ำครับ FC เฮานะครับ แนวทางตัวเลขมีที่มานะครับ เพิ่นวิ่ง9กับ6เด้อ FC เพิ่นวงกลมไปที่96 60แล้วก็ตัวร่องเพิ่นก็คือ68กับ95 96 60 68 95นั่นก็เป็นตัวร่องนะครับเอา สุดท้ายนี่ก็ขอกราบขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ที่ติดตามช่องเฮามาเนาะ
ครับบ่ว่าจะเป็น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ
เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆเนาะสาวเล่าเนาะ
เพื่อ แมน เพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะที่ทางช่องสิได้เอามาฝาก FC ทุกคนเนาะ
เอาสุดท้ายนี่สาวเล่าเฮากับลาพี่ลาน้องเฮาตัวเนาะ
โดย
ครับสุดท้ายนี่
ขอลา FC ทุกคนไปก่อนเนาะ
ครับให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสาวเล่าเนาะ
โดยสำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ
สบายดี